ก่อนถึงสิ้นปีนี้นะครับป๊อกนำรถอีกรุ่นนะครับที่เป็นรถที่ขายดีมากนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองเขาประหยัดนะครับขับในเมืองตอบโจทย์ออปชั่นหรูหรานะครับ
D Otto.
เราไปชมกันเลยครับนี่ครับด้านหลังนี่เลยนะครับคันนี้นะครับเป็น Nissan Almera 1.0 นะครับเทอร์โบลิสนะครับนั่นเองนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ปี 2020 นะครับผมบอกว่ารุ่นนี้ขายดีมากครับมาจอดนี่เหลือคันเดียวนะครับอยู่โชว์รูมนี้นะเพราะว่าปล่อยออกไปหมดแล้วนะครับนี่เข้ามาล่าสุดเลยคันนี้ไม่เพียง 50,000 โลนะครับผมจะพามาดูโฉมของเขารุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าไม่ตกออปชั่นแน่นอนเพราะว่ารถปี 2020 นะครับเพิ่งออกมาผมว่าในทรงนี้ให้สเกิร์ตมาพร้อมนะครับชุดแต่งของไดนั่นเองนะครับมาพร้อมเลยรุ่นนี้นะครับแล้วก็ได้ล้อแม็กจากโรงงานยางดันลอปนะครับล้อแม็กขนาดขอบ 15 นั่นเองคันนี้นะครับส่วนด้านหน้าของเขาหล่อมากผมชอบมากเลยเพราะว่าด้านหน้าเขาดีไซน์ออกมานะครับตัวหน้าครับเขาจะตัดหน้าเป็นคล้ายๆหน้าตัดนะกระจังหน้าเป็นตัว V Mirror Change นะครับตัวนี้มาพร้อมชุดเซ็นเซอร์นะครับตัวนี้เซ็นเซอร์กันชนนั่นเองนะครับช่วยระบบการช่วยความปลอดภัยช่วยเบรกนั่นเองนะครับถ้าภาษาบ้านเราเนาะตัวนี้นะครับไฟหน้าของเขาเป็น LED Daytime Light นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นของ LED แล้วมาพร้อมโฉมข้างหน้าเขาเนี่ยเขาจะดีไซน์ออกมาใหม่นะครับอเมร่าตัวนี้ผมชอบมากเลยสวยมากครับก่อนจะมาเป็นหน้าปัจจุบันนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวรองท็อปนั่นเองในของปี 2020 ที่ผลิตมาแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว V นะครับตัว V ได้กล้องรอบคันแล้วนะคันนี้นะได้กล้องรอบคันกล้องอยู่ตรงที่กระจกนะครับได้กล้องรอบคันแล้วโอ้ เห็นทุกมุมเลยทุกมุมอับนะครับของเขานะครับสามารถขับขี่ง่ายปลอดภัยนะครับรุ่นนี้ชอบตอบโจทย์มากเลยแล้วก็ด้านข้างคันนี้ปกติถ้าโรงงานนะจะไม่มีนะครับชุดแต่งสเกิร์ตนะครับจะไม่มีให้แต่ตัวนี้ ของป๊อกเนี่ยจัดแต่งให้เลยรถคันนี้เข้ามานะครับไม่มีชุดแต่งนะด้านหน้าด้านหลังไม่มีนะครับเป็นเดิมๆจากโรงงานเลยเจ้าของเดิมเขาออกป้ายแดงมาตัวนี้ป๊อกได้มาเป็นมือ2ไม่ 50,000 โลก็มาแต่งให้ นี่ครับถ้ามาแต่งให้ชุดแต่งนะครับรอบคันเลยเป็นของไดนะครับนี่ป๊อกเบิกศูนย์เลยจากโรงงานจากสยาม Nissan อุบลราชธานีเลยแล้วก็ถามว่ารถมือสองร่องรอยในการใช้งานมีไหมครับมีครับขูดขีดแบบนี้มีแน่นอน ของเราไม่เก็บนะให้ดูก่อนและก่อนจะเก็บให้เนี่ยก็คือเราให้ลูกค้าเห็นเดิมๆก่อนนะครับก่อนจะเก็บให้ก็คือก่อนส่งมอบของเราเนี่ยเองเราถึงจะเก็บให้เราไม่มีการเอารถย้อมแมวเข้ามาขายแน่นอนมาเรามาดูกันตัวนี้เป็นกุญแจ2ดอก book service ครบนะครับลูกค้าเข้าศูนย์ตรงครั้งนี้นะครับเป็นกุญแจ smart keyless นะครับสามารถ ก่อนเข้า กด นะครับปิดเปิดนี้เลยมาเรามาดูรอบๆก่อนแล้วก็ชุดแต่งเขาก็ให้มาเพิ่มนะครับด้านท้ายตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวนี้เขาเรียกตูดเป็ด ตัวนี้เขาเรียกตูดเป็ดนะครับตัวนี้ใส่เป็นแก๊ปสวยๆมาไม่ต้องใส่เป็นสปอยเลอร์นะครับถ้าใส่สปอยเลอร์มันก็สวยแต่ว่าถ้าใส่ตัวนี้มันจะเข้ากับทรงเลยแล้วก็มันจะมีไฟเบรกดวงที่3นะคันนี้มีไฟเบรกดวงที่3ส่วนด้านท้ายตัวนี้ไฟด้านท้ายของเขาเป็น LED นะครับลูกค้าเห็นไหม นี่เลย LED นะเนี่ยเป็น LED ครับสวยมากมีโลโก้ ตัว V นั่นเองนะครับตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับนี่สเกิร์ต ได้นะครับเบิกศูนย์ใหม่เลยคันนี้ชอบมากเบิกศูนย์ใหม่เลยแล้วก็มีกล้องหลัง ตัวนี้จะมีกล้องหลัง นะครับกล้องหลังจากโรงงานให้มาแล้วนะครับตัว V รองท็อปมีกล้องหลังแล้วตัวนี้กล้องลูกค้าเดิมเขาติดตั้งเพิ่มมาตัวนี้เป็นกล้องบันทึกนะครับแต่ว่าตัวกล้องน่ะลูกค้าเดิมเขาถอดออกนะไม่เป็นไรถ้าลูกค้าสนใจคันนี้ลูกค้าท่านไหนมาซื้อผมก็จะแถมให้ ผมก็จะแถมให้เลยกล้องบันทึกหน้าให้เพิ่มอีกนะครับกล้องรอบคันไม่พอให้บันทึกหน้าบันทึกหลังอีกนะครับเอาไปเลยผมแถมให้นะเฉพาะในไลฟ์นี้นะครับหรือว่าในคลิปนี้เท่านั้นนะครับเฉพาะในคลิปนี้นะแล้วก็ส่วน ยางของเขาเป็นยางปี 2020 ยางตัวนี้นะครับ เป็นยางดันลอปปี 2020 นะครับยางใหม่ๆลูกค้าเดิมยังไม่ค่อยได้ใช้งานหนักไม่ค่อยได้วิ่งไกลด้วยนะครับแล้วก็เป็นแม็กนะครับอลอย ปัดเงาให้เรียบร้อยนะครับจากโรงงานเลยนี่เป็นแม็กเลย สวยมาก ส่วนด้านข้างเขาก็จะมีคิ้วให้แล้วตัวนี้คิ้วก็ติดมาเรียบร้อยชุดแต่งถือว่าครบนะครบเลยคันนี้นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะไปดูภายในออปชั่นกันของคันนี้นะครับว่าเขาให้อะไรมาบ้างสวยไหมสะอาดไหมนะครับถามว่ารุ่นนี้ลูกค้าบางท่านอาจจะดูมาแล้วนะครับดูในที่มันออกมาตัวใหม่นะครับสำหรับลูกค้าที่อยากจับจองรุ่นนี้อยู่อาจจะดูในคลิปมาแล้วแต่ว่าผมจะ พาไปดูภายในว่าที่เจ้าของเดิมเขาใช้งานมาน่ะเป็นยังไงครับผมบอกเลยว่า ได้เลย ครับตอนนี้ป๊อกเปิดรถมาแล้วก็จะเข้ามานั่งในตัวรถนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทก่อนนะรุ่นนี้สตาร์ทนะครับเขาอยู่ที่เกียร์นะครับเขาจะมาอยู่ตรงนี้มาหาตรงนี้หาไม่เจอนะลูกค้าครับต้องมันอยู่ตรงนี้ครับ นี่เสียงนิ่มมากนะครับ ผมชอบมากเลยหน้าจอของเขากว้างนะครับ เป็น LED นะครับเตือนแล้วก็คันนี้นะไมล์เลขไมล์อย่างที่ผมบอก 59,000 โลลูกค้า เนี่ย 59,000 โลนะครับถือว่าลูกค้าใช้งานมาก็ถือว่าปกตินะเดี๋ยวผมเปิดแอร์ก่อนแอร์ของเขาเป็นออโต้นะลูกค้านี่ ผมเปิดออโต้เลย เขาจะทำงานเอง เย็นสบายนะครับหน้าจอของเขานะครับตัวนี้รุ่นนี้นะครับเขาหน้าจอขนาด 7 นิ้วเลยนะตัวนี้นะครับลอง Apple CarPlay ได้นะครับBluetooth Navigator นะครับตัวนี้ได้หมดเลยนะครับเนี่ยผมจะให้ดูกล้องรอบคัน นี่กล้องรอบคันนะ เห็นไหมเขาจะมีบอกกล้องหลังกล้องด้านข้างนะครับมุมกระจกนะฮะด้านหน้า โอ้นี่มุมอับมุมอะไรเนี่ยเวลาเราเข้าโค้งหรือว่าเวลาเราถอยสะดวกสบายมากนะครับความปลอดภัยเนี่ย ถือว่าเขาตอบโจทย์ดีแล้วก็ชุดเป็นพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับตัวนี้ฝั่งนี้จะเกี่ยวกับโทรศัพท์รับสายโทรศัพท์นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น cruise control ของเครื่องเล่นเครื่องเล่นตัวนี้นะครับสวยนะ ตอบโจทย์มากแล้วก็ภายในคอนโซลด้านหน้าของเขานะครับตัวนี้จะเป็นหนังนะลูกค้าครับเป็นงานชิ้นหนังนะครับตัวนี้เป็นงานชิ้นหนังนะก็สวยดีไซน์ออกมาสวยมากส่วนแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้นะครับตัวนี้ออโต้ เกียร์ของเขาเป็นเกียร์ CVT นะครับตัวนี้นะ เกียร์ CVT อัตราเร่งของเขาผมชอบมากเลยนะรุ่นนี้นะครับอัตราเร่ง ถ้าใครไม่ทดลองขับผมไม่อยากโม้เลยรุ่นนี้นะมาทดลองขับดูอัตราเร่งเนี่ยชอบมากขับไกลนะครับอัตราการสิ้นเปลืองเขาประหยัดมาก21กิโลต่อลิตรนะลูกค้าครับขับไกลๆนะครับเดินทางในเมืองอย่างเงี้ยครับรถครอบครัวได้เลยนะคันนี้นะ อันนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างเบาะของเขารุ่นนี้นะลูกค้าดูเลยผมบอกว่ากิฟตรงไหนนะครับสวยสะอาดไม่มีร่องรอยอะไรเลยเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูนี่ ไม่มีร่องรอยในการใช้งานขูดขีดมาแน่นอนนะครับเดิมๆสวยๆใหม่ๆเลย นะ สวยๆเลยเนี่ยไม่มีร่องรอยในการใช้งานหรือว่าขาดมานะครับอันนี้เบาะเดิมนะ เป็นเบาะโทนขาวนะครับ two-tone นะเป็นเบาะ two-tone นะแล้วก็อีกอย่างความปลอดภัยของเขานะครับรถรุ่นนี้นะครับ Almera 1.0 Turbo นะครับปี 2020 นี้ให้แอร์แบ็กมาถึง 6 จุดเลยผมบอกเลยด้านหน้า 2 คานเสานะครับเสาตรงคาน ตรงใช่ไหม ใช่ตรงเบาะพูดผิดผมบอกผิดนะครับตรงเบาะนะครับ แอร์แบ็กอยู่ที่เบาะนะครับแล้วก็อยู่ที่เสาคานนะครับด้านหน้า นี่ นะครับแล้วก็ข้างหน้า2นะครับ6จุดเลยนะครับเราไปดูด้านหลังกันไป ด้านหลังกว้างกว้างมากนี่เลยนั่งกว้างแล้วก็ด้านหลังเขาก็จะมีช่องที่เสียบสำหรับเสียบ USB นะครับตัวนี้เสียบสายชาร์จโทรศัพท์ถ้าเป็นยุคนี้ต้อง มีอิเล็กทรอนิกส์เข้าแล้วครับ บอกเลยสวยมากเนี่ย สวยใสสะอาดไม่มีร่องรอยในการใช้เลยครับด้านบนไม่ว่าจะเป็นด้านบนนี้ไม่มีร่องรอยมืออะไรเลยเรารถคันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะลูกค้าครับก็คือล้างมา ล้างขึ้นมาแล้วก็มารีวิวให้เห็นเลยเพราะว่ารถไมล์ 50,000 โลนะครับกุญแจ2ดอกบุ๊กสวิตช์ครบนะครับคันนี้เดี๋ยวไปดูห้อง สำหรับเก็บด้านท้ายเขากว้างไหม กว้างครับเขาดีไซน์มาเหมือนเดิมถ้าเป็นอเมร่าปี 2018 19 17 อย่างเงี้ยเนี่ยเหมือนเดิมแล้วก็ดู body ครับเดิมๆเลยเม็ดน็อตไม่มีขยับแน่นอนครับสวยๆร่องน้ำเดิม สวยๆนี่กว้างไหมกว้างมากผมบอกเลยนี่กว้างมากสะอาดใสไม่มีร่องรอยในการใช้งานถ้าสังเกตดูตรงนี้ก็ได้ถ้าคนใช้งานหนักๆนะครับไม่ว่าจะยกของขึ้นยกของลงมันก็จะมีร่องรอยเนี่ยชุดตัวนี้เป็นชุดปะนะชุดปะก็ยังไม่ได้แกะเลยนี่ ชุดปะก็ยังไม่ได้แกะใช้เลยครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับดูซิลิโคนโรงงานเขาเนี่ย ดูเลย เดิมๆ ไม่มีชน รับประกันได้เลยคันนี้นะครับคันนี้นะผมแถมให้อีกอย่างนะคันนี้ถ้าออกคันนี้ไปนะครับดีออโต้ยุทธคาอุบลราชธานีของเรานะครับเป็นเครือเดียวกันนะครับกับสยาม Nissan อุบลราชธานีถ้าลูกค้าออกคันนี้ไปผมแถมให้ นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี2ครั้งใน1ปีนะครับโปรแกรมเลสนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เข้าเช็คระยะคูปองเข้าเช็คระยะฟรี ผมให้ไปเลยคันนี้นะถ้าเป็นของ Nissan ก็คือเข้าศูนย์ Nissan ได้ทุกสาขาเลยไม่ว่าวารินมุกดาหารหรือว่าอุบลนะครับได้หมดเลยเดี๋ยวเราไปดู ด้านหน้ากันว่า body และเครื่องเขาเดิมไหมไปดูครับ ครับตอนนี้ป๊อกเปิดฝากระโปรงแล้วมาดูด้านหน้าของเขาคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,000 หรือว่า 999 ซีซีนั่นเองนะครับหรือว่า 1,000 ซีซีนั่นเองนะครับเป็น 100 แรงม้านั่นเองนะครับเขามาเพิ่มเทอร์โบเข้านะครับตัวนี้นะครับและอัตราการสิ้นเปลือง 21 กิโลต่อลิตรลูกค้าครับผมชอบมากอัตราเร่งนี้ตอบโจทย์มากเลยรุ่นนี้ขับดีขับมันถ้าไม่มาทดลองขับจริงๆผมไม่อยากโม้เลยนะครับเรามาดูด้านหน้ากันนะครับได้เม็ดน็อตเม็ดฝากระโปรงเดิมนะครับสวยเดิมเดิม body นะครับไม่มีขยับไม่มีการชนหรือว่าเม็ดน็อตไม่มีขยับเลยผมการันตีเลยรถคันนี้สวยมากเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้โม้นะครับของแท้นะครับมาดูเลยมาดูด้วยตาเปล่าเลยนะครับนี่ฝาเม็ดฝากระโปรงเดิมไม่ว่าจะเป็น ตัวนี้ก็ให้มาแล้วแผงกันความร้อนนะครับใหม่ๆเลยตัวนี้น้ำมันเครื่องยังเป็นของเดิมจากลูกค้าเดิมอยู่นะครับผมจะเปลี่ยนให้ก็ในเมื่อตอนลูกค้ามารับรถนะครับมารับรถผมเปลี่ยนให้ใหม่ก่อนปล่อยรถหรือว่าส่งมอบรถผมเปลี่ยนให้ใหม่อีกครั้งไม่พอผมแถมให้อีก2ครั้งนะครับนี่เลยนะครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกไว้นะครับ สำหรับคันนี้ผมฝากไว้หน่อยนะครับ Nissan Almera 1.0 Turbo นะครับเกียร์ออโต้ปี 2020 นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับราคาขายอยู่ที่ 459,000 บาท ลูกค้าฟังไม่ผิดแน่นอน 459,000 บาทคันนี้ผ่อนเท่าไหร่ฟรีดาวน์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 7,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้นะครับสามารถออกรถได้ทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนออกได้ทุกอาชีพไม่มีเครดิตก็ออกได้ผมออกให้แล้วนะครับผมส่งมอบไปเมื่อวานไม่มีเครดิตเลยลูกค้านะครับออกรถได้เหมือนกันสำหรับคันนี้ลูกค้าอยากมาดูรถทดลองขับให้เข้ามาเลยนะครับมาอยากดูรถตัวจริงนะครับที่ดีออโต้ยุทธข่าวอุบลราชธานีนะครับติดกับศูนย์ Nissan นะครับอยู่ที่สาขาดอนกลางตลาดดอนกลางก่อนถึงยูปาร์คนั่นเองค่ะเข้าเมืองอุบลนะครับหรือว่าโทรมาที่เบอร์ผม 0842923326 หรือว่า inbox เข้ามาในคลิปนี้ก็ได้นะครับหรือว่า inbox เข้ามาในเพจก็ได้สนใจอยากดูรถคันนี้นะครับกับเซลล์ป๊อกนะครับฝากไว้หน่อยครับคันนี้นะครับ Nissan Almera 1.0 Turbo Lit ปี 2020 นะครับเกียร์ออโต้ราคา 459,000 บาทเอาไปเลยนะครับก่อนปีใหม่นี้ต้องมีขับเท่ๆสักคันแล้วนะครับเอาใจวัยรุ่นหน่อยรุ่นนี้บอกเลยไม่ตกออปชั่นแน่นอนนะครับอย่าลืม กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ป๊อกหน่อยนะครับถือว่าให้เป็นกำลังใจในการพามาชมคลิป ต้องขอโทษด้วยถ้าอันไหนที่ป๊อกรีวิวไปแล้วมันไม่ถูกนะครับพูดไม่ถูกไม่ชัดเจนอาจจะไม่เก่งมากนะครับแต่ว่าป๊อก มารีวิวให้ดูว่ามันของเราไม่โกหกจกตาแน่นอนนะครับของแท้นะครับยังไงต้อง ฝากไว้หน่อยนะครับคันนี้นะครับคลิปหน้าเดี๋ยว ไปชมกันจะเป็นรุ่นไหนสวัสดีครับ
G Auto.